มันบ่แพงดอกมันละห้าสิบบาทนึง
ว้าว เจแวนสิพาไปตัดผมว่าซั่นมื้อนี้โอ้ย ตัดก็ได้แต่ว่าบ่ให้ตัดทางพี่เด้อ
ไม่
ให้ตัดฝั่งเดียวฝั่งนี้
ไปเสียวว่าเอายานอนหลับให้เราดมก่อน <laughs> เอายานอนหลับให้ดมก่อนพอดีครับตัดเสร็จตื่นขึ้นมาโอ้โหหล่อขึ้นกอง ผมแปลงแซง เสียไปใส่เนาะ <laughs> สิมาจมไปเนาะ
เอฟ ซี ด่าเจ้าแล้ว
ไอ้เฮา เอฟ ซี เขาบ่ได้ดอกเขาสิได้หยังเขาบ่ได้ทำลายจังแหม ตัดตัดผมออกซื่อๆ
สไตล์ซุปเปอร์ยาวเป็นจั่งซี้เนาะ
ตัดให้มันรอคือจัง ดาราพุ่นเป็นหยัง ดูหน่อย
เจแว่น ทนไม่ไหวครับ
เรามัน
ทนไม่ไหวก็เลยจะพาผมไปตัดผมนะครับ พาผมไปตัดผมนะครับ เนี่ยผมก็เลยว่าให้ตัดได้แต่ว่าไม่ให้ตัดตรงนี้ครับ ให้ตัดตรงข้างๆนี่ครับ เปิดข้างๆตัดนะครับ
เออกับ ตัดตรงนี้ออกปุ๊บแล้วก็สับตรงนี้ให้มัน ให้มันหล่อๆหน่อยช่าง
นี่แหละรอแล้วนี่ มันคือพระเอกหนัง้
โอ ยกับตัดจังสั่นนั่น
ยุคเก้าศูนย์แล้วเนี่ย
เจ้าคือบ่เอากันกันไกลเรียนอยู่เฮียนนั่นแท้ออกโลด
พระเอกหนังยุคเก้าศูนย์น่ะ
เจ้าสิบ่น เปลี่ยนยุคเมียติ
บ่ เอามัน เกิดในยุคนั้นเราก็ต้อง รักษามรดกของยุคนั้นไว้
บ่าวยังเกาะ
หืม
ไอ้มันคือบ่าวยังเกาะ บ่าวจีน
เฮียหลิวเตอร์หัว
<laughs> เฮียริวเตอร์หัว
อืม
ไปบอกว่าถือดอกดินไปเฮียนั่น
เฮียหลิวเตอร์หัว
ตัดผมแล้วก็ จะพาไปรออีกอย่างนึงแต่ยังไม่บอกหรอกว่าจะรออะไร
นะ อะไรนะ
ตัดผมไม่รอแล้วก็จะพาไปรออีก
เอา มากกว่าตัดผมยังมีอีกเหรอ
มี ไอ้สาวคิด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 จังกด
โอ้ย ตายแล้ว
สาวห้องคิดคิดคิด
คักก็ตัดผมยังมีอีกเดี๋ยวนี้
มาแล้วค่ะทำตามคำเรียกร้องของเอฟ
อืม ก็บ้านเฮานี่บ่
ซี แล้วค่ะ
บ่รู้คือกันครับ ผมบ่เคยไป หาน้องจักเที่ย
อืม
พามาตัดผมแล้ว
แม่นอยู่บ่
หืม
แม่นอยู่บ่
ยันบ่
อา
บ่บ่เคยไปครับ มีแต่ตันดอกผมไป
ว่า
ไทยอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้ว
โอ้โห จะเป็นอย่างแน่
เมื่อกี้พาซุปเปอร์ยาวไป
ทำหรอ
ทำหล่อครับ ไปทำหล่อแล้วก็ ไปเสริมหล่อให้รถด้วยครับ เจ๊แว่นก็ เพิ่งกลับมาครับ ป๊าดอีหล่ะ กล้วยไหม มาเป็นตาแซ่บแท้ เบิ่งดู จับเบิ่งดู
หลายมากกล้วย
ฮะ จับเบิ่งดู จับเบิ่งดู จับเบิ่งดู
จับหยัง
จับกล้วย
จับหยังจับกล้วยกับจับกล้วยสิจับยังไง
<laughs> จับเบิ่งดู จับดีๆเบิ่งดู
จับดีๆก็จับมันสิจับยังไง
ฮะ จับไหม จับจั่งใดจับกล้วย
เอาก็จับมันสิเด็กบอก
อ่า ปอกดู เอามาปอกดู ใส่ปากดู ลองเอาใส่ปากดู ลองเอาใส่ปากดู <laughs>
ร่อน
เอ่อ คนมักกล้วยครับ ไปตำ เอ่อ ไปได้มาครับว่างั้น
อยากกินน้ำก็ว่าโลด อืมอืม อืมอืม
สิเอาผัวใหม่ให้มันใหญ่กว่าเก่า <laughs>
อืมค่ะ ไงวะกันละ
หือ อ่า ลูกค้ามาเติมน้ำมันครับ โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยว ให้พี่น้องเบิ่งหน้าผมดูบัดนี้ ปิ๊ง เอ้า เป็นไงครับ มันผู้ร้ายกว่าเก่าหรือว่ามันหล่อลงหรือว่ามันหล่อขึ้นครับพี่น้อง โอ้ ผมว่ามันหล่อลงพู้นเดะหลาย เจ๊แว่นนะครับ โครงการของเจ๊แว่นครับเนี่ย พาผมเข้าร้านตัดผมแหมครับ ไปเพิ่นก็ บ่ได้รีได้รอเลยครับช่าง จับนวลเอานวลเอานวลเอา <laughs> อืม นี่ผมเอามือปิดไว้เดะครับนี่ คันซั้นบ่เหลือส่ำนี้ ผมมือข่มไว้เลยครับนี่ เจ๊แว่น สั่งช่างเลยครับว่า ตัดออกให้สั้นสั้นเลยว่าซั้น ผมก็เอามือบีบไว้ เลาก็เลยตัดได้ส่ำนี้ <laughs>
เป็นไงคะ
ฮะ
ชอบไหม มักทรงผมบอโอเคบอ
งานนี้ต้องโทษเจ๊แว่นครับ ที่เฮ็ดให้ผมผู้ร้ายขึ้น
โทษ งามปานนั้นแหละ
อมดูอมดู อมได้ปะ อมดูอมได้ปะ
อืม
อมดูอมได้ปะ
จับบาทนี่
อมก้อนอมได้ปะ อมได้ปะอมได้ปะ คิดว่าอย่างมื้อนี้ก็อยากกินกล้วยเอามื้อนี้เหรอฮะ คิดจังใดก็อยากกินกล้วยมื้อนี้ กล้วยเฮามันบ่พอกินบ่คืออยากกินกล้วยมื้อนี้
เสมอละ
กินซุมื้อ กินซุมื้อ
เอา มันมีก็กินซุมื้อก็สิว่าจั่งใดซั่น
กิน
ก็ไปจอดซื้อเนาะมันก็ได้กินตัว ก็ว่าสิซื้อหลายมื้อแล้วเล็งไว้หลายมื้อแล้ว
กินซุมื้อครับกล้วยเจแว่น แต่ว่า สงสัยสิคิดอยากกล้วยอันนี้มั้งเลยซื้อมากินครับ อ๋ออมเหรอ
กันไป
อมมึงดูอมอมหลมบ่เนี่ยรุ่นนี้
โอ้ย ผู้ใดพาไปอมเปียกกล้วยบาด เจ้าก็อมติล่ะเจ้าก็อมดู ที่สอง
แซ่บบ่พี่น้อง
ว่า
ป๊าดคือกินหลายแท้ ฮะ กินหลายแท้สิบ่คึกซะบ่มื้อแลง
เรื่อง เอ้า เกี่ยวยังกันเรื่อง
โอ้ยเกี่ยวแล้วเนาะ
กินกล้วยก็อิ่มท้องอิ่มไส้ตัวเนาะ
กินกล้วยหลายมันคึกเด้อ
เกี่ยวยังกัน เฮ็ดหน้าบ่เป็นก็คือกล้วยมันกิน มีหยังเดี๋ยวนี้มือนี่ อ่านเนี่ยมามัดไว้เดี๋ยวนี้เลย
นั่งลง
เรื่องย่างให้หยังเลย
นั่งลง
เอ้า
วันนี้ เฮ้ย
วันนี้เป็นอะไรคะ
ลูกน้องเฮ็ดงานเขามาบ้านตะเวนครับมื้อนี้ก็เลยมีเวลา เหลือครับมื้อนี้
ได้ ไปเรียนอัน
เอฟ ซีว่าเอฟซี
ไปเรียนอัน อิหยังเกาะ
เอฟซีว่าจั่งซี้แหม เอฟ ซี มาคอมเมนต์แหม คือบ่หยอกจั่งซี้กับสาวนุ้ยแหน่ว่าซั้น คือบ่หยอกกันจั่งซี้แหน่กับสาวนุ้ยว่าซั้น
โอ้ยเดี๋ยวสิจังใด โอ้ย นิสัยไม่ดีเลย
โอ้ยตีอีหลีวะ
ตีควายตัวนี้
โอ้ย
มันอยู่ในกล่องซื้อเด้อขันแห้งก็ขันบ่เปิดกล่องนี่ควายฟาด มาแล้วก็ตอดเลย
หยอกได้จั่งใดเนาะ เนาะ
หยอกจั่งใดเพิ่นเป็นผู้สาว
เพิ่นเป็นผู้สาวเนาะ เราก็เป็นผู้มีเมียแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่กล้าหยอกเพิ่นล่ะ เออ นั่น อันนี้ก็ตาขึงใส่โลดแล้วนี่ พะงึงโลดแล้วนี่พู้นน่ะ ตาเพิ่นเอ้ย <laughs> นั่นน่ะ เอ้ย อิหยัง คนหยังมาตาเป็นตาย้าน คนหยังมาตาเป็นตาย้าน อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เว้านัวหัวม่วนกันครับ สวัสดีครับ